มาผมคลิปนี้เราจะมาเล่นรถหน้ายาวกันในเกม No Limit สองนะครับผมเราจะเอาคันนี้ไปลองเล่นดูนะเดี๋ยวเราขอแต่งเพิ่มไปหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้นะเฮ้ยทำไมมันอัปเกรดมาเป็นแบบใหม่วะผมไม่เคยอัปเกรดอะไรอย่างนี้เลยนะโคตรเฟี้ยวอันนี้ไม่ได้น้ำหนักไปก่อนแล้วกันคอมพิวเตอร์อัปเกรดให้หมดเลยแล้วกันนะจูนจูนอัตโนมัติด้วยว่ะโคตรที่โคตรดีอะในตัดจะต้องติดในตัดก่อนเหรองั้นเราเราใส่ตัดยังไงวะเกรดอ่าตัวนี้เป็นเพราะว่ามันอัปเกรดเพิ่มได้เยอะเลยเนี่ยอ่าต้องใส่ตัดก่อนใช่ปะในตัดเราใส่ตรงไหนวะยังไงในตัดเราใส่ตรงนี้นะครับแล้วค่อยแบบเกรดทีหลังอันนี้ก็อัพอาทีมีไปก่อนเชียร์หนึ่งพอละโอเคอะไรเยอะๆเนี่ยยางเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเรายังไม่ไม่รู้ว่าต้องติดหรือเปล่านะลมต้องใส่ด้วยไอ้นี่ก็ไว้อย่างนี้แหละนะครับโอเคเราจะครบแล้วนะครับ <coughs> มาเราไปแต่งให้เพิ่มดีกว่าอันนี้เป็นโมไดนาโมอันนี้เป็นไนตัสเราเอาไหนดีวะคนดูเอ้ยแต่เอา default แล้วกันนะมาเดี๋ยวจะลองเล่นออนไลน์ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับป่ะยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยจะเลยเชื่อเหลือจะเชื่อยังไม่ตั้งปุ่มเลยเดี๋ยวขอเอาไปตั้งปุ่มด้วยแล้วกันนะโอเคขอตั้งปุ่มหน่อยนะครับผมมาเอ้โอ้โหโคตรแรงโอ้โหดูมันสะบัดดิเชี่ยสะบัดทำไมเลี้ยวยากจังอะคันนี้เลี้ยวยากมากกันดูทำไมคันนี้มันเลี้ยวยากจังอะแต่ล้อคันหน้ามันอย่างเล็กเลยมันมันเลี้ยวแบบเยอะๆไม่ได้นะดูดิเลี้ยวยากอยู่นะก็มีคนอยู่ในแบบตอนนี้นะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับจะปรับได้ปรับเป็นออโต้หรือปรับเป็น manual ก็ได้นะคนอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นคนอยู่นะอันนี้คือโหมดโหมดออนไลน์นะเราแบบสามารถสร้างห้องได้เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้นะเอาเรามาอวดกันนะฮะเอาแบบมาจูนแต่งแข่งกันนะอะไรเงี้ยน่าจะมันอยู่นะโหเราแรงจัดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเลี้ยวยากมากอะโอ้เจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้าโอเคครับมาด้วยกันนะสำหรับเกมนี้สำหรับ No Limit ภาคที่สองนะเวอร์ชันล่าสุดตัวนี้นะครับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์โหลดข้างล่างนะเหมือนเดิมมาคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยเฮ้ยวุ้นมอเตอร์ไซค์ชนลอยเลยเหรอดูมาชนกันดิเอ้ยไปปะ